มาเลยเดี๋ยวน้องซื้อมาสองแป้ง
เปิ้ลแมวไม้ทีสิ
เออลืม
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
เมื่อกี้ ห้องเดียวกันเออ ลืมเลยเมื่อกี้
ให้โชคดีโชคดี
มี
สวัสดีน้องเพชรค่ะ
เพชรไหน
ลูกชาย เพชรมาช่วยงานที่วงไหม
เออ อืมยุลงนะ
ขออนุญาตวาดในส่วนของอายไลเนอร์
ได้ค่ะ
กามินมาเลยอันนี้ยูกับกาเมซูมิจ้าจาราไปก่อน
ยู
อยู่กับกากบาทไปก่อนจ้า
ใครทำผมให้ยูอ่ะ
ไม่ใช่กากบาทหรอก
สวยจัง ฮะ
อุกาบาต
ใครทำให้ยู
วันนี้เล่นไหนชมอุ้ยแสนใจแล้วอะ
ยูชุดสกปรกอีกแล้วอะ
ปักอะไรดีอะ ทุกคนอยากได้โปรไหนให้โปรเดียววันนี้เลือกมา
ใครกิน อ๋อสีอะไรคะ สีอะไร เขียว แล้วสีอะไรม่วง
สีแขว
เขียว ส้ม สีเอาสีอะไร
ยูทำผมน่ารักมากเลยอ่ะลูก
สีเขียว อันนี้นะคะแกะนะ ไม่กินใช่ไหมคะ กินจ้า
อยากได้ส้มเจนนั่นแหละพี่หนูอยากรู้ว่าทุกคนอยากได้โปรไหนโปรกล่องโปรถุงหรือโปรอะไรหนูให้แค่โปรเดียวที่เป็นโปรนะแต่ราคาปกติมีปกติทุกอย่าง
เย้ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอาย
ขอบคุณค่ะ
ใช่บ่อันไหนเดี๋ยวมันขึ้นคูณแปลว่าหนูจะเปิดอันนั้นนะ
ใจป่ะ
หนูจะเปิดโปรนั้นนะ ใครอยากได้ครีมรักแร้ไหมเดี๋ยวหนูปักตะกร้าให้เล่นๆยังไม่ได้มีของมาโชว์แต่ว่ามีของพร้อมส่งที่โกดังแล้ว
ยุกินอะไร
เนี่ยแกะเลย
อ๋อ ลูกเขาไม่ทำเลยแนนแกะก่อน
รักแร้ร้อยเดียว
พี่ตะกร้าฟ้าหนูจะไว้
แนน
ที่หนูนั่งอ่ะพี่จะ ไปเปลี่ยนที่ตอนนั้น
น้องไม่อาบน้ำนี่หรอคุณไม่อาบน้ำนี่หรอ
ขอโปรถุงเหรอเอา60ซองหรือ30ซอง
แนนเก็บไว้อยู่ยูกินนะ
ขอโทรศัพท์ อ๋ออยู่นี่แล้ว แล้วก็อ๋อแค่นี้
มันขึ้นแล้วนะพี่
กินเลย
ขึ้นทีเดียวมา
อ๋อ
ทุกคนเบาเสียงด้วยนะเดี๋ยวพี่อะไรก่อน
อ๋อมา
ใช่มันเผ็ดเผ็ด
เออเออเออ
พออมแล้วพี่ว่าทำไมนี่นะพี่
มันเย็นๆใช่ไหมพี่
เออมันเย็นเย็นหนูจึงไม่กิน
เอา60ซอง
จริงเหรอคะ
พี่แนนจัด60ซองให้50บ้าน
จ้ะ
ขอแบบแรงที่สุดตั้งแต่เราขายมา
ไว้ ไปไหนคะ
นี่มานะ
ไปไหนนะ
ได้60ซอง50บ้านแบบแรงที่สุดตั้งแต่ไม่เคยมีมาก่อน
อะโตะอะโตะ
ปกติถุงละ990
โตะ
แปลว่า หยุด
stop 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 stop
หยุดเลยนะ
ตีน้องๆนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ห้ามเหวี่ยงห้ามวีหน้าโวยค่ะ50บ้านคือจบถุง60ซองพี่ซูยกถุง60ซองมาหน่อย
อ๋อ
อันนั้นเผ็ดเผ็ด
ใครกดทันคือทันนะอยากได้เฟสโดสเฟสโดสมีโปรไหมถามเจ้าของแบรนด์ดูซิ หนูทักไปถามให้หน่อย เอา อันนี้เป็นตะกร้าใหม่ตะกร้าสำรองนะคะเพราะตะกร้าปัจจุบันนะวันนี้คนซื้อกันเกินโควต้า990เหลือเท่าไหร่กดจ้ะ ท่านคือท่าน วันนี้พี่จะแต่งหน้าคมๆนะซู คมๆคือว่าซิบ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  กดได้เท่าไหร่จบ รอบนี้รอบเดียว ที่พี่ไม่ค่อยแต่งหน้าคมเพราะมันล้างยาก แต่มันล้างได้ เฮ้ย ไปแล้ว30บ้านเหลือ20บ้านราคานี้จบ
มันกินด้วย อืม
ซูรู้ไหมพี่ขายเท่าไหร่
กินด้วย
480
เล่นกินด้วยจ้า
โอ้โห
เป็นไง
อันนี้จริงๆ
690
690
เอา
990เราจัดโปร690รายนี้เหลือ480
อ่า
จบซึ่ง เหลือ8ถุง เหลือ8ถุงค่ะราคาพิเศษเหลือ8ถุง
อยากมาก